ได้ขนของอะไรมาเยอะมากมายนะ นอน อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ ถ้ารถสีฟ้ามา เขาขนของสวนมานะทุกคนคันนี้อ่ะ แต่ไม่แน่ใจวันนี้จะมีอะไรมาให้ลุมกันไหม มีลูกค้ามารออยู่นะเนี่ย อืมอันนี้ก็คือ มาแล้วนะ โชเฟอร์ เซียนมากเลย เนี่ยเดี๋ยวก็โชเฟอร์จะเข้าซองแล้ว เชฟ เนี่ยเราชอบตรงนี้แหละ ล็อกเล็กๆเข้ามาแล้วนะทุกคนเห็นไหมคะว้าวเข้าไปแล้วนี่เออเปิดท้ายขายโดงกันแล้ว <coughs> อืม แล้วนะ รถจอดยังไม่ทัน <coughs> คนก็จะมุงเลยนะรถคันนี้ วันนี้ได้มะพร้าวมาไม่เยอะนะ อ่ะ วันเสาร์เนี่ย ดูกันนะ คันนี้เข้าไปแล้วนะ ไปจัดของเดี๋ยวดูไหมคะเอาได้อะไรมาบ้างวันเนี้ย สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะสามสิบ สามล้านดวงใจนะคะ คึกคักนะคะวันนี้คึกคักมากวันเสาร์คึกคักมากเห็นไหมคะ มีคนมารออยู่แล้วยกเลยว้าว วันนี้ยกหมดเลยเหรอ อืม ยายยกไปแล้ว วันนี้คุณยายไม่มีใครแย่งเลย <laughs> คุณยายเอาหมดเลย <coughs> เอา เดี๋ยวนะ วันนี้ของมาไม่เยอะนะของมาไม่เยอะ อ่า อ๋อมีรถมาเอาเหรอวันเนี้ย อ๋อ เอามาส่งที่รถแล้วก็ขนไปนะทุกคน เออ เนี่ย มะพร้าวใส่ถุงมา โอ้ ไอซี โอ้ อันนี้ อันนี้เหมาเลยเหรอยาย เหมาเลยเหรอ มะพร้าวบ่ ฮะพี่มะพร้าวบ่
ดงดง
โดง โดงโดงเหมาเลย อืม
ใส่จ่าตุ้มบักคอม กรอมเด้ เด้อนาจะกรอมเด้
อ๋อวันนี้ใส่กระสอบมาเลยเหรอ
นู่นนู่น นู่นนู่นนู่น เด้นู่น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 
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวดูนะ
เออนู่น
อืมไป เหมาเลยเจ๊เหมาเลยเว้ย ร้านใหญ่มาเอาไปเลยนะทุกคนไม่ต้องไปส่งที่แล้ว แบบนี้ขับหลีกก็ไม่ได้ เออ ไปวางร้านนะ อ๋อใช่ใช่ สวัสดีห้าสิบห้าท่านด้วยนะคะไปแล้วเดี๋ยวไปหมดเลย ไปแล้วรถไปแล้ว ตอนนี้ก็จะระวุนระเวียไปด้วยทั้งรถเข้ารถออกนะทุกคนนะคะ นี่ บรรยากาศตลาดนะคะเดี๋ยวเด้อยายออกไปยังไม่ได้ ให้รถใหญ่เพิ่นออกก่อน ให้รถทั่วเพิ่นออกก่อน <laughs> เอ้ย ตูด ตูด
อันนี้ เอามาเสร็จ มันไม่ได้ตะกร้าออก
รถถีบด้วย อ๋อ ถีบรถถีบ ใช่ เห็นเพื่อนนี่คือความยุ่งยุ่งย่างย่าง วันนี้เรามาไม่ทันปลานะวันพระบ่มีปลาวะ <laughs> นะทุกคนนะ เออ โอเคนะ หามุมเนี่ย มะพร้าวเขาเอาใส่รถไปแล้วก็เหลือเหลือไม่เยอะนะทุกคนเนาะก็มีคนมาเลือกต่อนะทุกคน สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ เอฟ ซี ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ <coughs> เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ